สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูแกงเห็ดผึ้งนะคะ หรือว่าต้มเห็ดผึ้งนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ วันนี้เรามีเห็ดผึ้งสดๆจากป่าเลยนะคะ <laughs> ดอกใหญ่ๆนะคะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็มีใบมะขามอ่อน ตะไคร้ ข่า หอมแดง พริกลูกโดด เกลือ น้ำปลาร้า ผงปรุงรส มีเห็ดผึ้งนะคะ มีใบแมงลัก แล้วก็พริกกระเทียมตำนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำในขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ตั้งหม้อใส่น้ำนะคะ ต่อไปก็ใส่พริกกระเทียมตำลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่ข่าตะไคร้หอมแดงแล้วก็ใบมะขามอ่อนลงไปนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ ผงปรุงรสนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เห็ดผึ้งลงไปเลยค่ะ พอน้ำเดือดอีกรอบนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ ตามด้วยลูกโดดค่ะ ค่ะ ตอนนี้เห็ดของเราก็สุกแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ใบแมงลักลงไปนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูต้มเห็ดผึ้งของเรานะคะ หรือว่าแกงเห็ดผึ้งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ้ยเสียงแมว